ได้เลยนี่คือตัวอย่างโน้ตสำหรับวิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ หนึ่งพัน คำเกี่ยวกับการรีวิวสเปคและฟีเจอร์ของ สองพันยี่สิบห้า Hummer H ห้า เป็นภาษาไทย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sa Car Review ช่องรีวิวรถยนต์ที่รวมทุกข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับรถรุ่นใหม่ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้า SUV รถกระบะหรือซูเปอร์คาร์ โดยเราจะพาคุณไปรู้จักกับรถแต่ละรุ่นแบบละเอียด ครอบคลุมทั้งดีไซน์สเปคฟีเจอร์ความสามารถพิเศษ และเทคโนโลยีล่าสุดเพื่อให้คุณได้ข้อมูลครบถ้วนก่อนตัดสินใจซื้อ และวันนี้เราจะพาไปรู้จักกับรถยนต์ SUV สายลุยสุดโหดรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Hummer กับ สองพันยี่สิบห้า Hummer H ห้า ที่กำลังถูกจับตามองในวงการรถยนต์ไฟฟ้า สองพันยี่สิบห้า Hummer H ห้า เป็นการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ของแบรนด์ Hummer ที่เน้นความทรงพลังความแข็งแกร่งและความล้ำสมัย โดย เอช ห้า ถูกพัฒนาให้มีดีไซน์ที่โดดเด่นกว่ารุ่นก่อนหน้า ด้วยไฟหน้าแบบเลดที่เรียวยาวทรงคมเฉียบผสมผสานกับกระจังหน้าทรงสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่ สะท้อนความดุดันที่เป็นเอกลักษณ์ของ Hummer ด้านข้างมีเส้นสายตัวถังที่แข็งแรง เสริมด้วยล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบสอง นิ้วลายใหม่ที่บ่งบอกถึงความแกร่ง พร้อมด้วยบันไดข้างอัตโนมัติที่สามารถเลื่อนออกเมื่อเปิดประตู ภายในห้องโดยสารของ Hummer เอช ห้า เต็มไปด้วยเทคโนโลยีและวัสดุพรีเมียม เบาะนั่งหุ้มหนังแท้คุณภาพสูงปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทาง พร้อมระบบทำความร้อนและระบายอากาศ พวงมาลัยทรงสปอร์ตแบบมัลติฟังก์ชันพร้อมหน้าจอ Head Up Display ที่แสดงข้อมูลการขับขี่แบบเรียลไทม์ ด้านกลางคอนโซลติดตั้งจอสัมผัสขนาด สิบห้า นิ้วที่ควบคุมระบบ Infotainment รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto รวมทั้งระบบนำทางแบบ สาม ดี และกล้องมองรอบ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ องศาที่ให้มุมมองครบถ้วนทุกด้าน Hummer เอช ห้า รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัวที่ให้กำลังรวมมากถึง แปดร้อยห้าสิบ แรงม้าแรงบิดสูงสุดกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นิวตันเมตร สามารถเร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาไม่ถึง สี่ วินาทีแม้จะเป็นรถที่มีน้ำหนักมากกว่า สาม ตันระบบขับเคลื่อนแบบ สี่ ล้อ Full Time สี่ ดับเบิลยู ดี พร้อมโหมดการขับขี่ต่างๆ เช่นโหมดออฟโรด โหมดสโนว์และโหมดสปอร์ตเพื่อให้เข้ากับสภาพถนนที่หลากหลาย ระบบกันสะเทือนแบบถุงลมที่สามารถปรับระดับความสูงของตัวรถได้อัตโนมัติช่วยให้การขับขี่ทั้งบนถนนเรียบและถนนลุยเป็นไปอย่างนุ่มนวล อีกหนึ่งจุดเด่นของ Hummer เอช ห้า คือระบบ Crab Walk ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ช่วยให้ล้อหลังสามารถหมุนในทิศทางเดียวกับล้อหน้า ทำให้รถสามารถเคลื่อนตัวไปด้านข้างได้อย่างนุ่มนวล ช่วยให้การเลี้ยวในที่แคบหรือการขับขี่ในภูมิประเทศที่ซับซ้อนทำได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม แบตเตอรี่ของ เอช ห้า มีความจุขนาด สองร้อยสิบสอง กิโลวัตต์ชั่วโมง รองรับการชาร์จเร็วด้วยระบบ ดี ซี Fast Charging ที่สามารถชาร์จจาก สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ภายในเวลาประมาณ สามสิบ นาที และสามารถวิ่งได้ระยะทางไกลถึง หกร้อย กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง ระบบความปลอดภัยใน Hummer เอช ห้า จัดเต็มเช่นกันมีทั้งระบบเบรกอัตโนมัติระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Adaptive Cruise Control ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถและระบบตรวจจับจุดอับสายตาพร้อมกล้องตรวจจับคนเดินถนนและระบบช่วยจอดอัตโนมัติ ในด้านการออกแบบระบบแชสซี H ห้า ใช้แพลตฟอร์ม Ultium ที่เป็นเอกลักษณ์ของ จี เอ็ม ซึ่งให้ความแข็งแรงและสามารถรองรับแรงบิดมหาศาลได้เป็นอย่างดี ตัวถังแบบโมโนคออกน้ำหนักเบาผลิตจากอลูมิเนียมคุณภาพสูง เพิ่มความทนทานและช่วยลดน้ำหนักรวมของตัวรถ ส่วนช่วงล่างเป็นแบบอิสระทั้ง สี่ ล้อพร้อมระบบควบคุมแรงดันไฟฟ้าและแรงดันน้ำมันที่แม่นยำเพื่อความปลอดภัยในทุกสภาวะ ในด้านการใช้งานจริง H ห้า ยังมาพร้อมช่องเก็บสัมภาระขนาดใหญ่ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง เบาะหลังสามารถพับแยกได้แบบ หกสิบต่อ สี่สิบ เพื่อเพิ่มพื้นที่บรรทุกสัมภาระ มีช่องเสียบไฟฟ้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ภายในรถสำหรับใช้งานอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ และช่องเสียบ ยู เอส บี-C และ ยู เอส บี-A มากกว่า หก จุดทั่วทั้งคัน สำหรับใครที่กำลังมองหา SUV ไฟฟ้าที่ทั้งทรงพลังทันสมัยและพร้อมลุยในทุกเส้นทาง Hummer H ห้า ปี สองพันยี่สิบห้า ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าจับตามองมากที่สุดรุ่นหนึ่ง ด้วยดีไซน์ที่ล้ำยุคสมรรถนะที่เหนือชั้นและเทคโนโลยีสุดล้ำที่รวมไว้อย่างครบถ้วนในคันเดียว ถือเป็นการกลับมาอย่างภาคภูมิของชื่อ Hummer ในยุคของรถยนต์ไฟฟ้าอย่างแท้จริง หากคุณชื่นชอบคลิปรถยนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญที่สุดกดติดตามช่อง Sa Car Review เพื่อไม่พลาดทุกการรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่จากทั่วทุกมุมโลก ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป